1 มีนาคมนี้นะฮะที่กำลังจะถึงเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าจะมีการเจอ แจกจบ 3 สูตรรักษาโควิดเพราะผลตรวจ antigen test kit 2 ขีดแสดงว่าเป็นบวกติดเชื้อนะแน่นอนก็โทรสายด่วนประสานแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะท่านผู้ชมครับก็จะมีการคัดกรองนะโดยแพทย์ นะก็จะดูละนะครับว่าเอ๊ะมีอาการหรือเปล่าเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า เป็นผู้สูงอายุหรือเปล่า เป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังหรือเปล่าเป็นสตรีมีครรภ์หรือเปล่าต่างๆเหล่านี้ถ้าไม่ใช่ แถมไม่มีอาการนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนะครับสามารถที่จะเป็นผู้ป่วยนอกนะไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็ได้ รักษาในระบบนะฮะ Home Isolation และ Community Isolation ก็ได้เจอแล้ว เจอว่าติดเชื้อโควิด ก็จะเริ่มแจก อันนี้แน่นอน นะแจกแน่ เจอแจกเพื่อจบนะเจอแจกจบแจกยาครับ ยา3สูตรรักษาโควิดตามอาการ เบื้องต้นแล้วดู ไม่มีอาการอะไรมากมีแค่ป่วยไข้ก็แจกยารักษาอาการอาจจะพารานะ มีไอบ้าง นะก็ลดอาการไอนี่ ถ้าเกิดขึ้นมาอีกหน่อยก็แจกฟ้าทลายโจรเพราะฟ้าทลายโจรมันมีตัวยาที่จะไปเพิ่มความหนืดให้กับเชื้อไวรัสมันเคลื่อนตัวได้ช้าลง นะภูมิต้านทานจะได้ฆ่ามันได้ง่ายขึ้นนี่คืออาการน้อยๆ ก็แจกฟ้าทลายโจรโอ้ปัจจุบันเนี่ยคนไทยกับฟ้าทลายโจรนี่คู่กันแล้ว แต่ถ้าเริ่มมีอาการขึ้นมา ก็ฟาวิพิราเวีย1 มีนาคมนะพรุ่งนี้นะครับย้ำไม่มีการยกเลิก Home Isolation และ Community Isolation ก็ยังจะมีการเพิ่มการดูแลแบบผู้ป่วยนอกขึ้นมาให้มากขึ้น นะครับโดยจะรับบริการที่คลินิก แต่จะไม่ครอบคลุมผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเรื้อรังสตรีมีครรภ์นะเพราะกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเวลาติดเชื้อโควิดก็ต้องอยู่ใกล้ชิดกับคุณหมอ แต่สำหรับประชาชนแข็งแรงที่ไม่มีอาการเนี่ย นะถ้าแพทย์พยาบาลเขาตรวจแล้ว ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง ติดเชื้อจริงแต่ไม่มีอาการต่างๆก็ ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลก็ได้เป็นผู้ป่วยนอก นะครับ เช็คอาการต่างๆอย่างที่บอกครับเจอแล้วก็จ่ายยา3ทางเลือกแล้วก็จบเข้าสู่ Home Isolation ก็ได้